สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้พี่ได้ไปถอย iPhone 12 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะหลายคนอาจจะรอคอยพี่นะครับผมว่าทำไมพี่ไม่ซื้อ iPhone สักทีนะครับผมนะตอนนี้พี่ก็ได้ถอยออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็น iPhone 12 นะครับผมนะ ถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกใช้ iPhone 12 นะครับผมนะเพราะว่า iPhone 12 Pro มันมี 3 กล้องใช่ไหมล่ะเวลาเราเล่นเกมเว้ยนิ้วนางทุกคนนิ้วนางพี่จะไปสะกิดกับกล้องตัวบนนะครับผมนะพี่ก็เลยไม่ชอบแล้วก็ Pro Max คือมันจอใหญ่ใหญ่เกินไงใหญ่เกินขนาดที่เราจะพกพาได้นะครับผมนะอีกอย่างก็พูดง่ายคือแบบมันแพงเกินตังค์ไม่พอโอเคครับผมนะวันนี้พี่ก็จะมาโชว์ iPhone 12 นะครับทุกคนนะ ก็ที่ได้ไปซื้อมาก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับผมที่มันไม่แถมมานะครับผมพี่ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับตัวนี้นะ แล้วก็เป็น iPhone 12 Pro นะครับผมนะตัวนี้เป็นสีแดงนะครับทุกคนนะเป็นสีแดง ไม่ใช่ 12 Pro iPhone 12เป็นสีแดงนะครับผมนะถามว่าทำไมไม่เอาสีน้ำเงินไม่เอาสีอื่นเพราะว่าพี่ก็เข้าไปดูแล้วครับผมนะสีน้ำเงินมันไม่ค่อยสวยเว้ยมันไม่เด่นมันแบบสีมันไม่ฉูดฉาดพี่ชอบสีแบบฉูดฉาดนะครับผมนะเป็น12 สีแดงนะครับผมนะ เนี่ยเวลาพี่เข้าไปดูร้านทุกคนพี่ไม่ได้จับแบบลายตรงนะครับทุกนะเพราะว่าเราไม่ได้เอามา ใช้งานเกี่ยวกับพวกอันอื่นๆอ่ะไม่ใช่แบบเอามาถ่ายกล้องนะครับนะพี่เอามาเล่นเกม พี่ก็เลยจับมาเข้าไปปุ๊บพี่ก็จับแบบลายนอนนะครับทุกคนนะจับลายนอนแล้วก็ เล่นเกมแบบนี้เว้ยทีหน้าเห็นไหม ตรงนิ้วที่พี่บอกอ่ะนิ้วไม่ใช่นิ้วชี้นิ้วนางเลยนิ้วกลางนะทุกคนนะตรงนิ้วเนี้ยทุกคนพี่ไม่ได้ยกใส่นะตรงนิ้วเนี้ยเราจับปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะมันจะสกัดกับขัดกับกล้องตัวตรงนี้ที่มี3กล้องที่เป็น iPhone 12 Pro นะครับทุกนะมันขัดตรงนี้ไปพี่ไม่ถนัดเลยพี่เลยซื้อ iPhone 12 128 จิกนะครับทุกนะราคา 30,000 กว่าบาท คือถ้าใครอยากจะดูรีวิวนะครับผมนะก็ไปดูที่ช่องหลายช่องที่เขารีวิวกันนะครับผมนะแต่นี้พี่เอามาโชว์นะครับผมนะ เอามาเล่นเกมในโทรศัพท์เครื่องนี้ที่บอกเลยนะครับผมนะจะมีเกม Speed Drifter Free Fire ROV แล้วก็เกมล่าสุดก็ที่มันเขากำลังฮิตๆกันนะครับก็คือ Slam Dunk นะครับผมนะเกม Slam Dunk ใครที่อยากจะเล่นนะครับผมนะพี่ก็จะหัดเล่นเหมือนกันนะครับลองมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะไม่รู้ว่าพี่เคยเข้าเล่นครั้งหนึ่งมันเล่น3คนหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่ามันสร้างห้องได้หรือเปล่านะเพราะพี่เพิ่งแบบว่าโหลดในโทรศัพท์เครื่องเก่าแล้วก็ลองเล่นเขาแป๊บเดียวอ่ะลองเล่นแป๊บเดียวแล้วก็ออกนะครับผมนะพี่ยังไม่รู้ว่ามันมีโหมดแบบว่าสร้าง6คนได้หรือเปล่านะครับแต่เห็นว่ามันเล่นกับเพื่อนได้3คนเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะในเกมในโทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะมีทั้งหมด4เกม Speed Drifter ROV Free Fire แล้วก็ Slam Dunk ใครที่สามารถแบบว่าเก่งอ่ะเก่งแบบ เอา ROV นะครับผมนะสามารถมาท้าพี่เล่นได้1-1ท้ามาได้นะครับผมนะเพราะว่าพี่โหดอยู่แล้ว ROV พี่บอกเลยโหดโนหนึ่งครับทุกคนสำหรับน้องๆนะไม่ใช่แบบสำหรับทุกคนแบบที่ไม่ใช่อยู่ช่องอื่นที่ยังไม่ได้อยู่ดูช่องพี่นะครับผมนะแต่ถ้าสำหรับน้องๆพี่แพ้อยู่คนเดียวก็คือแพ้ไอคิราแค่นี้นะครับผมตอนนั้นก็พี่ก็ชนะหมดนะครับคือยังไม่มีใครเอาพี่ลงอะครับทุกคนนี่โม้หน่อยโม้หน่อย แต่ที่พี่แพ้ก็พี่แพ้โทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์ iPhone ไง ทำไมหรอ ก็สามารถมาแก้มือได้เดี๋ยวพี่ไปแก้มือร้านเดียวนะครับทุกคนนะ แล้วก็เกม Free Fire Free Fire นี่พี่ยังเล่นในโทรศัพท์ยังไม่ค่อยคล่องนะครับผมนะเพราะว่าพี่เพิ่งได้เครื่องโทรศัพท์มาใหม่นะครับ พี่จะไปหัดเล่นอยู่นะครับเพราะว่าคือแบบมันยังไม่คล่องเว้ย Speed Drifter นี่พี่ก็ได้อยู่นะทุกคนนะได้ประมาณ 70% นะครับผมนะความเก่งของพี่ว่าประมาณ 70% นะพี่ยังทำไอ้ Advanced Drift ยังไม่ได้นะครับนะ Advanced Super Drift อะไรนี่แหละยังทำไม่ได้นะครับ ลองหัดทำแล้วก็แม่งโคตรยากเลยทุกคนนะคือมันต้องคำนวณ การเข้าโค้งแบบต้องเป๊ะอ่ะ ถ้าคำนวณผิดปุ๊บแม่งชนเนี่ยชนโค้งเลยพี่ลองทำแล้ว แล้วก็เกม อะไรวะ เกม Slam Dunk Slam Dunk นี่คือพี่นับหนึ่งเลยนะทุกคนนะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาเพิ่งมีโฆษณามาแล้วก็เห็นว่ามัน ในรีวิวมันแบบว่าได้ประมาณ4-5 ดาวแล้วจำไม่ได้ที่มันได้เยอะอยู่นะก็โอเคนะถือว่าโอเคอยู่แต่พี่จะไปหัดเล่นนะครับนะใครที่อยากจะเล่นทั้งหมด4เกมที่จะมาท้าพี่ก็ ท้าได้แค่เกมเดียวนะครับผมเป็นเกม ROV นะครับผมอีก3เกมก็รอไปก่อนนะให้พี่ฝึกฝนก่อนนะครับผมนะรับรองว่าท้าพี่มาเลยครับผมพี่จะตบให้ยับอย่าลืมมาท้าพี่แล้วกันนะครับผมมันอยาก1-1กับพี่ได้หมด คือพี่รับเป็นน้องๆได้หมดนะครับผมนะเกมก็คือเกมนะครับผมแพ้ชนะก็คือเกมครับทุกคนนะที่น้องมาท้าพี่นะผมนะพี่ว่าถือว่าเป็นมิตรภาพเป็นการรู้จักกันนะครับผมนะเป็นการรู้จักกันมากกว่านะครับผมนะ ถึงพี่จะแพ้น้องจะแพ้เราก็เป็นพี่น้องกันนะครับผมนะ จำคำพี่ไว้นะผมนะช่องนี้มีแต่พี่น้องนะครับผมนะเข้ามามีแต่พี่น้องต่อให้น้องด่าพี่ว่ากากโง่ แล้วก็อะไรวะที่คำที่แบบแรงๆนะผมที่ถือว่าเป็นคำชมนะครับผมนะมันเป็นแรงผลักดันเว้ยมันเป็นแรงผลักดันให้เราฝึกฝนฝีมือเว้ยทุกคนเชื่อพี่เลยต่อให้ใครมาด่าว่าเรากากโง่กระโปงอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ให้เราฝึกฝนเพื่อให้เราเก่งขึ้นเว้ยเชื่อพี่แล้วน้องจะไปถึงจุดนั้นนะครับผมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย